สวัสดีค่ะ เพนนีมาพร้อมกับเสื้อชีฟองรุ่นใหม่นะคะ คุณลูกค้าเสื้อชีฟองพิมพ์ลายดอกค่ะทรงคอกลมจับจีบรูดระบาย กระดุมปลดได้จริงทั้งหมดนะคะ คุณลูกค้าและแต่งด้วยแถบผ้าลูกไม้นะคะ ที่สาบเสื้อและช่วงแขนปลายแขนก็แต่งแถบผ้าลูกไม้ให้นะคะ ผ้าชีฟองตัวนี้เป็นผ้าชีฟองเนื้อทรายนะคะ แล้วก็มีการแทรกทริมนะคะ แทรกทริมชิ้นต่อชิ้นแล้วแต่งระบายนะคะ เพิ่มความหวานนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ ทรงแขนทำกว้างนะคะ แล้วก็มีระบายช่วงแขนลงมานี่นะคะนี่นะคะ ด้านหลังค่ะ ซับในเป็นผ้าชีฟองสายเดี่ยวเย็บติดให้นะคะ คุณลูกค้าเพนนีใส่ไซส์ S อกสามสิบหกนะคะ ทรงปกติไม่ได้เข้ารูปนะคะสะโพกอยู่ที่ สี่สิบ ความยาวประมาณ ยี่สิบสอง ครึ่งถึง ยี่สิบสามสำหรับไซส์ S นะคะ รุ่นนี้รหัส หกเก้าสี่สี่ศูนย์ นะคะ คุณลูกค้าทำมา สาม สีค่ะ สีที่เพนนีใส่สีดำนะคะ สีขาวค่ะ แล้วก็สีม่วงนะคะ คุณคุณลูกค้า สีสวยหวานทั้ง สาม สีเลยค่ะ มีทั้งหมด หก ไซส์นะคะ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก ค่ะ detail นะคะ นี่นะคะทรงคอกลม คอไม่แคบนะคะ กระดุมปลดได้จริงทั้งหมดนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ ลายผ้าสวยหวานมากเลยค่ะ อันนี้คือทริมนะคะ ทริม แล้วก็มีการแต่งระบาย ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ มีการแทรกทริมนะคะ ไม่โป๊นะคะ เพราะเรามีซับในให้นะคะ คุณลูกค้าซับในให้นะคะ รหัส หกเก้าสี่สี่ศูนย์ นะคะ สนใจสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เพนนียินดีบริการนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ